ไม่ได้เหรอ
หุ่นพยนต์ ภาพยนตร์ที่ท้าทายความเชื่อในศาสตร์ลึกลับ ที่มีกลิ่นอายความสยองเหมือนลองของ และมีความสนุกลุ้นระทึกเหมือนพี่นาค บรรยากาศในการถ่ายทำจึงอัดแน่นไปด้วยความตั้งใจ เติมความหลอนเป็นงานที่ท้าทายสำหรับเหล่านักแสดง ผู้กำกับและทีมงานทุกคน เพื่อให้ภาพที่ออกมาน่ากลัวแบบจริงจัง และสมจริงที่สุด
ของทุกอย่างคือของจริงเข้ากับธีมเรื่องจริงๆเลย
มันจะส่งอารมณ์ไปถึงนักแสดงทุกคนในทุกซีน ไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่นหรือซีนดราม่า มีการสื่อสารกันตลอดเวลา ทั้งการพูดคุยทำความเข้าใจ ทุกคนมุ่งมั่นทุ่มเทกันเต็มที่ กลายเป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้ในกองถ่ายเรื่องนี้ เราจึงขอสรุปให้3คำว่า เหนื่อย มัน สุด
นี่ไปกราบขอโทษพ่อปู่สิงห์ธรรมเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ว่าบรรยากาศในการถ่ายทำจะมีความจริงจังมากแค่ไหน แต่ในเบื้องหลังจริงๆนั้น แก๊งหุ่นพยนต์ก็มีความซุกซนไม่แพ้กัน ทั้งความสนุกสนาน เฮฮา และความอารมณ์ดีของเหล่านักแสดงที่คอยปล่อยมุกสร้างสีสัน สร้างบรรยากาศสนุกๆในกองถ่าย จนลืมไปเลยว่านี่คือภาพยนตร์สยองขวัญในรอบหลายๆปีที่ทุกคนรอคอย แต่การันตีได้เลยว่าหุ่นพยนต์จะเป็นภาพยนตร์ที่หลอน น่าสะพรึง ชวนขนหัวลุกที่คุณต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
มีนาลองเอาหุ่นพยนต์ไปอธิษฐานดู เผื่อมันจะช่วยให้ดีขึ้น
ถ้ามึงศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ มึงออกมาเจอกูดิ ไอ้ไทม์ คุณเอไปช่วยไทม์ ไปช่วยไทม์
หุ่นพยนต์
ยากมาก แล้วก็หนาวมาก
9 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์